อ่าโอเค ระบบเรื่องระบบอาณัติสัญญาณสำหรับการเดินรถไฟเบื้องต้นนะครับอ่าทำไมจะต้องมีระบบอาณัติสัญญาณเพราะว่าการเดินรถจริงๆแล้ว จริงๆ แล้วการเดินรถเนี่ยมันค่อนข้างปลอดภัยเนาะค่อนข้างปลอดภัยว่ารถเนี่ยอยู่บนรางรถเนี่ยไม่ได้เดินทางอิสระเหมือนรถยนต์ไม่ได้เหมือนมอเตอร์ไซค์จักรยานที่จะซอกแซกไปทางไหนก็ได้จำเป็นเลยครับจำเป็นจะต้องอยู่บนรางเท่านั้นถ้าอยู่นอกนอกรางก็ไม่สามารถควบคุมหรือเคลื่อนที่ได้ จน จากอดีตอยู่บนรางเป็นเหล็กธรรมดาเนาะปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นรถไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนผ่านแรงดันไฟ การจ่ายแรงดันไฟตัวเนี้ยมีทั้งการเก็บ ประจุที่อยู่บนตัวรถรวมถึงการจ่ายไฟที่อยู่บนรางจะใช้คำว่า third rail การจ่ายไฟที่อยู่บนรางเราตัวรถไฟจะทำการรับค่าพลังงานแรงดันตรงเนี้ยผ่านรางดังนั้นมันก็เลยเป็นข้อเหมาะสมได้ว่ารถไฟจะต้องอยู่บนรางรวมถึงการจ่ายไฟก็มีอีกประเภทหนึ่งก็คือตัวสาลี่หรือเพนโตกราฟ ใครใครที่นั่งรถเข้ากรุงเทพเนาะเราจะเห็นรถไฟสายสีแดงหรือเรดไลน์ ที่วิ่งระหว่างช่วง อ่า บางซื่อเนาะบางซื่อกรุงเทพอภิวัตรมาดอนเมืองเราจะเห็นด้านขวามือฝั่งตรงข้ามสถานีดอนเมืองจะมีจะมีเสาสำหรับรับภาพค่าพลังงานผ่าน หลังคาของตัวรถนะครับอะย้อนกลับมาถึงความเป็นประวัติความเป็นมา เหมือนกันนะครับรถไฟเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการให้สัญญาณหรือทิศทางการเคลื่อนที่ที่ชัดเจนเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ารถไฟกำลังวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็จะสามารถเบรกทันไหม ดังนั้นจะมีวิธีการหรือหลักการหรือโปรโตคอลในการบ่งบอกทิศทางการชะลอรถรวมถึงเสาสัญญาณต่างๆให้มีประสิทธิภาพในการควบคุมการเดินรถนะครับการรถไฟสมัยก่อนเลยไม่มีระบบสัญญาณระบบสัญญาณรุ่นแรกก็คือเลเวล เลเวลศูนย์เนาะก็คือไม่มีเนาะจะทำการส่งค่า ผ่านทางสัญญาณมือ แล้วค่อยมาวิวัฒนาการผ่านตัว ห่วงทางตาสังทางสะดวกที่เราเคยเห็นเนาะที่ว่าพนักงานขับรถไฟมาปุ๊บเอาแขนคล้องห่วงที่อยู่บนบริเวณเสา ของสัญญาณสถานีแล้วก็ในห่วงนั้นอะจะมีตาทางสะดวกที่เอาไป ขออนุญาตที่จะเข้าสถานีถัดไป การดำเนินการตรงเนี้ยมันเป็นโปรโตคอลที่เป็นการเป็นข้อตกลงระหว่างสถานี ถ้าคุณทำตาม ขั้นตอนตรงเนี้ย ยืนยันอ่ายืนยันแน่ได้แน่ได้ว่า ความปลอดภัย เพราะว่าจะไม่มีขบวนรถใดๆแทรกเข้ามาในย่านนั้นแน่นอนใช่ไหมอะไปจนถึงเมื่อก่อนเห็นลูกตุ้มสี แดงๆกลมๆด้านขวามือเนาะ ตรงเนี้ยจะเป็นตัวบ่งบอกถึงการเข้าถึงรวมถึงหลักการของ การควบคุมการเดินรถหรือว่ากฎ fail safe ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ ผิดพลาดแต่ปลอดภัย อะ ถ้าทางรถไฟเนี่ยเขาจะพิจารณาจากลูกลูกกลมๆนะครับไม่ใช่สีแดงเราจะไม่พูดถึงสีแดงสีแดงเพียงแค่ให้สังเกตเห็นได้ชัดเจนแต่การเป็นอยู่ของระหว่างลูกตุ้มสองลูกอะเราให้คิดตามนะครับการที่ให้ลูกตุ้มข้างบนสีแดงคืออะไรที่อยู่ด้านขวามือที่อยู่ข้างบน ก็คือ ไม่ให้รถไป แต่ถ้าเมื่อไม่ปรากฏด้านขวามือไอ้ด้านซ้ายมือแปลว่ารถสามารถไปได้ใช่ไหมอะอันนี้คือก็กรณีเนี่ยเขาพิจารณาจากกรณีถ้า fail fail คืออะไร fail คือตก ตกก็คือ บังคับให้ลูกบอลมาอยู่ข้างล่างรถจะไม่สามารถเข้าสู่เส้นทางได้ถ้าคุณมองเส้นอ่าถ้าคุณมองไม่เห็นลูกบอลเหมือนกับ ถ้าเสาเนี่ยมัน fail ถ้าเสาเนี้ยมัน fail หมายถึงเสาเกิดข้อผิดพลาดเสา error เสา error คือเสาหัก คุณจะมองเห็นลูกบอลไหม ถ้าไม่เห็นแปลว่าไม่สามารถเข้าถึงสถานีได้สอง ถ้าเสาไม่หักแต่ว่าเชือกขาดหรือเอ็นหรือสลิงอะไรขาดทำให้ เราหลักตั้งใจเจ้าอ่านายสถานีตั้งใจที่ให้ลูกบอลขึ้นไปอยู่ข้างบน ใช่ไหมแต่ เส้นมันขาดมัน fail ครับมัน error ลูกบอลมันจะอยู่ข้างล่างดังนั้นนี่แหละคือกฎพื้นฐาน จะทำยังไงก็ได้ว่า ถ้ามันยังมีเงื่อนไขที่ผิดพลาด อยู่ การเดินรถนั้นยังคงต้องอยู่บนความปลอดภัยเสมอ นะครับอันนี้คือ หัวใจสำคัญของระบบสัญญาณที่จะพูดกันวันนี้ อันนี้คือพื้นฐานนะครับอะมาสู่ระบบอนัตสัญญาณการเดินรถไฟในประเทศไทยในปัจจุบันเนาะอะเรา เราจะเห็นได้ว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในสถานีสถานีอะไรก็ได้สถานีอ่า จิระบ้านเกาะหัวลำโพงอะไรก็ได้ แต่ในหนึ่งสถานีจะประกอบไปด้วยเสาอย่างน้อยสามเสา เสาที่เสาแรกที่อาจารย์จะให้ดูก็คือเสาด้านขวามือคือเสาเตือน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า warning signal จะสังเกตได้ว่าเสาเตือนเนี่ยจะไปสังเกตที่สีนะครับสีไฟจะมีเฉพาะเหลืองกับเขียวเท่านั้น นะครับอันนี้คือเสาเตือนก่อนเข้าสถานีอะ การเข้าสถานีพยายามมองจากด้านขวา มองจากเสาเตือนเสมอนะครับด้านขวาไปด้านซ้ายอะ อีกเรื่องหนึ่งเสาที่เราจะมองจะต้องอยู่ด้านซ้ายมือของ ทิศทางการเดินรถเสมอ นะครับ อันนี้เดี๋ยว คนที่เรียนวิชา signaling เดี๋ยวจะได้ใช้ตรงนี้ เพราะว่าจะเอาไปอ่านแบบอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็กดง่ายๆเนาะ อ่านอ่านเขาเรียกดูสี ที่อยู่ด้านซ้ายมือเสมอ ถ้ามันอยู่ด้านเห็นเสาที่อยู่ด้านขวามือ แน่นอนครับไฟหลอดไฟเนี่ยมันไม่ได้มันจะหันตรงข้าม เรามองไม่เห็นอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปพิจารณามันเลยนะครับอ่าต่อมาก็คือเสาเข้า เสาเข้าหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า home signal home signal คือจะมีอยู่ 3 สีหลักๆเลยก็คือเขียวเหลืองแดง นะครับ อันนี้เหมือนเหมือนกับไฟอะไรที่เราคุ้นเคย เหมือนกับไฟจราจรใช่ไหมแต่แตกต่างกันที่ตรงไหน แตกต่างกันตรงที่ ตำแหน่งของสี ถ้าเป็นจราจรก็คือแดงอยู่บน เหลืองอยู่กลางเขียวอยู่ล่างเนาะอันนี้เขาให้เหตุผลในในมุมมองของการเดินรถ ลองลองคิดลองพิจารณาว่ารถไฟไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนรถยนต์เนาะถ้าจอดติดไฟแดงคืออะไรมันจอดอยู่ใต้เสา เผลอๆเต็มที่เสาเนี่ยจะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามของของสี่แยกดังนั้นการทิศทางการมองเห็นเนี่ยมันอาจจะต่ำลงนิดนึง แต่ว่าถ้ารถไฟคืออะไรคุณจะต้องมองเห็นระยะเสา กี่เมตรอย่างน้อย100 เมตรอย่างน้อย200 เมตรแล้วก็เพื่ออะไรเพื่อ ให้ให้ทำงานร่วมกับการตอบสนองของสายตาของมนุษย์หรือของพนักงานขับรถที่จะอ่า ที่จะเห็นสัญญาณ นั้นทันท่วงที แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ ระบบ ห้ามล้อ คือเราไม่สามารถเบรกปุ๊บ ความเร็วจากร้อยร้อยยี่สิบลดลงมาเหลือศูนย์ได้ไม่ใช่อ่า curve ของระยะเบรกเนี่ยก็คือร้อยร้อยยี่สิบร้อยสิบร้อยเก้าสิบแปดสิบใช่ไหมค่อยๆลดดังนั้นห่วงเวลาตรงเนี้ยมันจะมีระยะเวลา ดังนั้นสิ่งที่ กำหนดของเส้นสีแดงก็คือห้ามเข้าดังนั้นคุณจะต้องมีระยะ ตอบสนองของ ของร่างกายแล้วก็อ่า การตอบสนองของระบบห้ามล้อของคุณด้วยเนาะ อ่าโอเคอันนี้เสา homing นะครับเสา home signal แล้วก็ซ้ายสุดคือเสาออก เสา starter อะมันดูแปลกๆไหมทำไม starter ไปอยู่ตรงนู้นทำไมเสา starter อยู่ตรง ตรงทางออกทำไมไม่เรียกว่า ชื่อภาษาไทยมันชื่อออกจริงแต่ว่าใช้คำว่า starter เป็นจุดเริ่มต้นเนาะอะเสานี้จะประกอบไปด้วยสี เขียวและแดง นะเขียวคืออะไรเขียวก็คือไปได้แต่แดงก็คือห้ามผ่านนะความหมายก็คือ ออกออกไปไหนออกไปยังสถานีถัดไป ในระบบ Signaling เนี่ยเราจะมีระยะ ของตัว Track Circuit ก็คือตัวที่ล้อล้อรถไฟเนี่ยไปสัมผัสกับตัว Track Circuit ทำให้เราสามารถรับทราบ รับทราบตำแหน่งของขบวนรถได้ ตรงนี้ ซึ่งในย่านสถานีเนี่ย ในระยะของ ในระยะของการกำหนด track circuit ตรงเนี้ยจะประมาณ 100 เมตร200 เมตรไม่เกิน1,000 เมตรเพื่ออะไรเพื่อเป็นการจับว่า รถไฟอยู่ณตำแหน่งไหนแล้วก็ขึ้นอยู่กับจำจำนวนของขบวนรถ จำนวนตู้โดยสารของ ขบวนรถนั้นๆด้วยเนาะ จะต้องไม่เกินหรือสามารถคล่อมได้ไม่เกินกี่ track นะครับ ส่วนออก ลองสังเกตออกนะครับ ออกก็จะไป ไปสู่เสาเตือนในสถานีถัดไปเนาะอันนี้อันนี้พอมองเห็นภาพเนาะแต่จะให้ให้เห็นตรงนี้ว่าระหว่างเสาออกไปยังเสาเตือนของสถานีถัดไปเป็นระยะทางเท่าไหร่ อ่าอย่างเช่นบ้าน อ่า จิระไปบ้านเกาะก็ได้ อ่าให้ถ้าถ้าเราเคยนั่งนะระยะทางมันประมาณเท่าไหร่ 6 กิโล7 กิโลป่ะอ่าแล้วระหว่าง นาทาหนองคายมาอุดรมีระยะทางเท่าไหร่ 40 กิโลอะดังนั้นในระระระยะระหว่างเนี้ย มันจะไม่มี track ละมันเป็น track เดียวเลยมันเป็น track เดียวเลยคือรถอยู่รถไม่อยู่แค่นั้นเนาะทำให้รถไฟเนี่ยสามารถเข้าสู่ตรงนี้ได้จากเสาออกตรงนี้หรือเสา starter นะครับ นะ มาดู มาดูส่วนประกอบของระบบอาณัติสัญญาณทั้งหมดเนาะก็คือหนึ่งการแบ่งสัญญาณประจำที่ชนิดไฟสีและหน้าที่นะครับอะอันแรกเนี่ยเมื่อกี้ อาจารย์อาจารย์จะบอกนะว่าไอ้เส้นหนึ่งขีดก็คือรถไฟ หนึ่ง หนึ่งทางหรือสองรางสองรางประกอบไปด้วยเหล็กเหล็กสองเส้นคู่ขนานกันเพื่อให้รถหนึ่งคัน ค่อมระหว่างเหล็กสองรางนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งทางเนาะ อะถ้ารูปนี้เราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นรถไฟอะไรรถไฟทางคู่ อะแต่ว่าส่วนใหญ่นะรถไฟที่ออกแบบเนี่ยในสถานีเนี่ยเขาจะเป็นทางทางคู่แล้วก็มีทางหลีกขึ้นไปอยู่แล้วเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือส่วนใหญ่เนี่ยอ่า ทางระหว่าง ระหว่างสถานีเนี่ยก็ก็จะเป็นทางเดี่ยวจำได้ไหมที่บอกว่ารถไฟรอกันนานรอกันเพื่ออะไรกว่ารถมันจะเข้าสถานีได้เนาะรวมถึง เพื่อให้รถอีกขบวนหนึ่งเข้าสู่ทางหลีก ในย่านสถานีให้เรียบร้อยก่อนถึงจะปล่อยรถที่เร็วกว่าหรือ หรืออ่า ออก ต้องการไปถึงก่อนเข้าสู่สถานีแล้วก็ออกไปก่อน หรือการแซงกันของขบวนรถไฟ เพราะว่าในระหว่างสถานีมันไม่สามารถแซงกันได้เนาะเพราะมันเป็นเส้นทางดังทางเดียว แต่ต่อไปประเทศไทยก็จะมีรางคู่ เพิ่มมากขึ้น นะ มันย้อนมาดูเรื่องสัญญาณนิดนึงเห็นไหมเสา warning เหลืองเขียวอยู่ตรงนี้แล้วค่อยมาเป็นเสา home เสาอ้าวแล้วทำไมอาจารย์มีเสา home สองอันขึ้นอยู่กับสถานีเนาะเพราะว่าแต่ละสถานีเนี่ยมันก็จะมีระยะทางที่ต่างกัน แล้วก็การควบคุมรถที่แตกต่างกันที่อาจารย์บอกไปเลยว่าเบื้องพื้นฐานเราจะมีอย่างน้อยสามเสาทำให้เห็นไหมเรามีเสา starter สองตัว ซึ่งเฮ้ยมันก็มีอะไรที่ เหมือน และคล้ายกันแปลว่าอะไรไม่เหมือนซะทีเดียวแปลว่าเสาไอ้ตัวเนี้ยเห็นอะไรที่เพิ่มขึ้นมาไหม junction เขาเรียก junction หรือตัวทางแยก จะเห็นได้ว่าถ้าเราผ่านเสาเส้นนี้เสา3-5ไปทางนี้เราจะเจออะไรเราเจอทางตรงแล้วก็ทางแยกดังนั้นเมื่อเสาตัวนี้ทำงาน แปลว่าอะไรแปลว่ารถไฟจะต้องไปทางแยกเท่านั้น เนาะหรือเห็นทางแยก ไฟไม่ติดอ๋อตรงครับเราสามารถ ใช้ความเร็วได้อะไรอย่างนี้เนาะอะเสร็จไปปุ๊บเป็นเสา เสาอะไรเสา starter ในสถานีถัดไปเนาะเมื่อออกจากย่านสถานีแล้วเราจะไปสถานีถัดไปเอาอาจารย์ทำไมไม่ดูเสานี้ อะจำตำแหน่งเสาที่อาจารย์แจ้งไปก่อนหน้านี้ได้ไหมว่าเราจะต้องสังเกตเสาที่อยู่ด้านซ้ายมือเสมอเห็นไหมแปลว่าเสาหนึ่งเสาสองอะเสา warning เสา home แล้วก็เสา starter มันจะจบที่สามเสานี้นี่ครบองค์ประกอบของการนำรถเข้าสู่สถานีด้วยความปลอดภัยในระบบในหลักการของ fail safe เนาะอ่า อ้าวแล้วตัวอื่นๆล่ะอย่างสามเหลี่ยมตัวนี้เรียกว่า call on อย่างตัว ขีดตรงนี้เรียกว่า junction รวมถึงจะมีชั้น ahead อื่นๆเพิ่มขึ้นมาแต่เนี้ยอาจารย์เล่าถึงพื้นฐานก่อนจะได้เข้าใจเนาะอะแล้วก็อุปกรณ์ตรงเนี้ยจะทำการ ส่งสัญญาณมายังไอตัวอุปกรณ์รีเลย์สัมพันธ์ ที่ชนิดของสัญญาณไฟสีเนี่ย แต่ละดวงเนี่ยจะมีรีเลย์มีวงจรของมันเมื่อต้องการให้ทำงานอะไรรีเลย์ตัวเนี้ยจะทำงานหน้าที่ของรีเลย์ก็คือเมื่อมีการป้อนไฟตัวหน่วงรีเลย์เนี่ยก็คือจะเป็นตัวเหนี่ยวนำเนาะตัว tag เนี่ยมันก็จะสัมผัสกันทำให้ติดแล้วก็จะส่งสัญญาณไปยังที่บอร์ด อันนี้เป็นแบบเดิมเนาะแผงควบคุมบรรยายทางและอุปกรณ์รีเลย์เขาเรียกคล้ายๆกับเป็น dashboard ที่แสดงสถานะของไฟ ในสถานีในย่านสถานีนะครับ แล้วก็ 3 ระบบควบคุมโทรคมนาคมส่วนควบ ตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนระบบ interlocking ที่สามารถสื่อสารกันได้ระหว่างสถานีนะครับ อะมาดู ระบบความป้องกันการปลอดภัยของระบบอาณัติสัญญาณไฟสีนะครับอะหลักๆเลยจะมีทั้งหมด 4 ตัว ระบบควบคุมการเดินรถอัตโนมัติ Automatic Train Operation หรือ AOT นะครับ ตัวเนี้ยจะอยู่ทั้งบนตัวรถแล้วก็อยู่บน wayside นะครับ แล้วก็ 2 ระบบป้องกันอัตโนมัติ ATP อันนี้จะอยู่บนตัวรถแล้วก็อยู่บน track wayside ด้วย 3 ระบบจัดการเดินรถอัตโนมัติ หรือ Automatic Train Supervision เป็นมุมมองในการควบคุมการเดินรถระบบการเดินรถเนี่ยเราไม่ได้มีสถานีเดียว ดังนั้น ทุกสถานีจะต้องส่งข้อมูลไปยังผู้ควบคุมกลางหรือห้อง OCC นะครับ ห้อง OCC เนี่ยจะรับทราบสถานะการเคลื่อนที่ของขบวนรถทั้งหมดว่าอยู่ณตำแหน่งไหนนะ อันนี้ก็เป็นการจัดการนะครับ ข้อ 4 ระบบควบคุมอัตโนมัติหรือ Automatic Train Control ใช้คำว่า Control เนาะควบคุม อันนี้จะไปพูดถึงเลเวลของ ECTS ในการควบคุม ซึ่งเดี๋ยวจะมีอีกหน้าหนึ่งที่บ่งบอกเลยว่าตั้งแต่เลเวลศูนย์ที่อาจารย์บอกว่าเลเวลศูนย์ไม่มีไม่มีรถไอ้ไม่มี เขาเรียก ไม่มีอะไรเลยใช้คนโบกสัญญาณใช้สัญญาณมืออะไรพวกเนี้ยไปจนถึง เริ่มมี เริ่มมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เริ่มมีอ่า เอาคนขับออกจากห้องโดยสารเราจะเห็นเนาะสายสีเหลืองกับสายสีชมพูที่เราไปดูงาน เราจะเจอว่า ไม่มีห้องไม่มีผู้ผิดไม่มีห้องคนขับอ่าเฮ้ยแล้วรถมันวิ่งไปได้ไปยังไง วิ่งไปจากการควบคุมผ่านห้อง OCC ก็คือควบคุมที่ศูนย์กลางเลย มันไม่ใช่แค่ควบคุมขบวนรถจะวิ่งเข้าวิ่งออกเท่าไหร่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ละ มัน พูดถึงความปลอดภัย การเปิดปิดประตูประตูของตัวรถ แล้วก็ประตู PSD Platform Screen Door ที่อยู่ด้านตรงชานชาลา การจอดรถจะต้องอยู่ตรงระหว่างประตูสองอันที่ตรงกัน เราลองนึกถึงจินตนาการดูว่าถ้าเราขึ้นลิฟต์แล้วประตูลิฟต์เปิดระหว่างทาง ที่เป็นระหว่างชั้นไม่ใช่ชั้นนั้นชั้นใดๆนั้นความรู้สึกของผู้โดยสารจะเป็นยังไง เนาะ มันอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดี ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยตรงเนี้ยเรื่องความถูกต้องตรงเนี้ยเป็นความสำคัญเลยนะครับ นะอันนี้ด้านขวามือเป็นโครงสร้างเนาะโครงสร้างของอุปกรณ์ที่จะต้องติดตั้งอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับอ่าต่อไปส่วนประกอบของระบบอาณัติสัญญาณ ระบบอาณัติสัญญาณเนี่ยเดี๋ยวหน้าต่อไปเนี่ยมันจะมีคล้ายๆบล็อกไดอะแกรมที่เป็นการใช้สัญลักษณ์ในการแสดงภาพแผนภูมิภาพแผนภูมิภาพแล้วกันว่าให้เห็นว่าไอ้หกคำพูดตรงเนี้ยมันมีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือระบบควบคุม ครับควบคุมการเดินรถหรือ CTC ที่อาจารย์พูดไปเนาะสองระบบควบคุมสัมพันธ์หรือ interlocking สี่ระบบ ควบคุมขบวนรถไฟ Train Control System แล้วก็ Component อุปกรณ์อื่นๆ พวก Signal แล้วก็ อ่า Point Machine ประแจกลสับรางนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายสิ่งที่สำคัญเลยที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ คุณไหมวงจรไฟตอน เพื่อบ่งบอกตำแหน่งของรถไฟว่ารถไฟอยู่ณตำแหน่งไหนเนาะ รถไฟมีหลักกิโลนะแต่ว่าก็ไม่ได้เอาหลักกิโลตรงนั้นมาแสดงผลเพราะว่ามันก็เป็นตัว center point เอ่อ อ่า CP center point เป็นตัวแยกกันระหว่างรางนะครับแต่จะมีบาริสอีกตัวหนึ่งแต่บาริสก็ไม่ได้ใช้กันทุกเลเวลนะครับนี่ไง เห็นพีระมิด สามเหลี่ยมที่อยู่ด้านซ้ายมือไหมครับ นั่นแหละคือทั้งหกหัวข้อที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้นะครับทั้งห้าหัวข้อเนาะ
อาจารย์เต้ยขออนุญาตครับ
ครับ
อาจารย์เต้ยขออนุญาตครับ อาจารย์เต้ยรบกวน ตั้งผมเป็น host หน่อยเพราะว่ามีเด็กหลายคนที่ยังเข้าไม่ได้ต้องกด admit เด็กก่อนครับ
อ๋อ ผม แบบนึงนะครับ ผมก็พูดเพลินไม่ได้ดูเลย อ่า
มีเด็กส่งมาในกลุ่มหลายคนครับอาจารย์เต้ย
อ๋อ <laughs> ผมรอดูตรงแชทในหน้าจอนี้โอ้เขาเข้าไม่ได้เขาก็ตอบไม่ได้เนาะ ตั้ง host make host โอเคครับ ได้ไหมครับ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับอาจารย์เต้ยครับอาจารย์เต้ยแชร์ใหม่ด้วยนะครับ
อ่า ครับ อ่าโอเคต่อ หลักการการทำงานของระบบมาตรสัญญาณเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายการอุปกรณ์ส่วนต่างๆเนี่ยจะอยู่ในสามเหลี่ยมพีระมิดนี้มีทั้ง Operation Control System อันนี้ก็จะพูดถึงหน้าจอควบคุม ทั้งหมด ทั้งย่านสถานีแล้วก็ ทั้งเขาเรียกว่า ควบคุมตลอดทั้งเส้น คุณมีสถานีย่อยกี่สถานีก็จะไปอยู่ณตำแหน่งนั้นที่เดียวเลยเนาะต่อไป Train Control System ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ ภาษาอังกฤษเรียกอีกอันนึงก็คือตัว on board ตัว on board เนี่ยจะอยู่บนขบวนรถ จะสามารถส่งข้อมูลไปยังทั้ง operation แล้วก็รับค่าจากไอตัว interlocking ได้เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง interlocking เป็นตัวทำงานประสานระหว่าง อุปกรณ์ที่เป็น component และ track vacancy ส่งไปยังนะครับ ส่งไปยังตุขบวนรถแล้วก็ห้อง OCC เนาะส่วน component ก็คือส่วนประกอบก็มี Signal กับ Point Machine อันนี้หลักๆเลยนะครับ จริงๆ Wayside Equipment เนี่ยเราจะมีอยู่ 3 ตัว ตัว Signal ตัว Point Machine แล้วก็ตัว Track Vacancy นะครับแต่ว่าในแบบเนี้ยเขาพยายามอธิบายแยกกัน แล้วก็ Component ก็ยังมีอื่นๆอีกด้วยนะครับ เช่นตัว Barrier ตัวRFID ระหว่างตัวขบวนรถอะไรพวกเนี้ยแต่ว่า มันก็เป็นองค์ประกอบ เพิ่มเติมของขบวนรถไปละ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่บนรางเนาะอ่ะต่อไปโดยอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ภายใต้พื้นฐาน ของการสื่อสาร Communication System จะมีโปรโตคอลจะมีการเชื่อมต่อ ทั้ง Wire หรือไม่ Wire Wire หรือ Wireless ที่แยกแตกต่างกัน แล้วก็แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มหมายถึงรูปแบบในการเข้าถึงข้อมูลชุดนั้นๆ ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตผู้ออกแบบอย่างถ้าเราไปอยู่ในหน่วยงานที่ออกแบบ เราก็จะต้องศึกษาว่าเขาใช้โปรโตคอลอะไรในการทำงาน มีการรับส่งข้อมูลเป็นยังไง จะใช้ TCP UDP ในการรับส่งข้อมูลที่แตกต่างกันในแต่ละหัวข้อ ซึ่งมันก็เหมาะสมกับงานนั้นๆเนาะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ power supply อ้าวทำไมจะต้องมีแหล่งจ่าย อย่าลืมนะครับ ระบบอาณัติสัญญาณที่รวบรวมพวกเนี้ย มันเป็นนี่เลย ระบบกลไก ระบบอาณัติสัญญาณคือระบบกลไกของอุปกรณ์ต่างๆ และระบบคอมพิวเตอร์ผมตัดไว้ตรงนี้ก่อน power supply ก็ต้องเลี้ยงไฟให้คอมพิวเตอร์เนาะถ้าคุณไม่มี power supply ไม่มีแรงดันไฟเลี้ยงวงจร วงจรนั้นก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ถอดปลั๊ก โทรศัพท์แบตหมดใช่ไหมก็ไม่สามารถทำงานได้ย้อนกลับมาข้อความนี้ ก็คือระบบกลไกและระบบของอุปกรณ์ต่างๆ ของระบบคอมพิวเตอร์ ที่เขาออกแบบและพัฒนาให้เหมาะสมระหว่างตัวรถ การควบคุม แล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่อยู่บน Wayside Equipment เนี่ยเพื่อสร้างเส้นทางการเดินรถที่ปลอดภัย นะเพื่อให้พนักงานขับรถและผู้ควบคุมรับทราบ สภาพเส้นทางข้างหน้า ตัดสิน ใจที่จะหยุดชะลอความเร็ว หรือบังคับทิศทางให้การเดินรถดำเนินไปอย่างปลอดภัยรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเนาะรถเร็วได้ดี รถเร็วแต่ไม่ปลอดภัยก็ไม่ดี ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไม่สามารถควบคุมได้เรามีขั้นตอนอะไรมันก็จะมีโปรโตคอลในการดำเนินการของผู้ปฏิบัติงานอีกทีหนึ่ง อะโดยสรุปแล้ว ภาพ หลักการตรงเนี้ย เพื่อให้การเดินรถเป็นไปอย่างปลอดภัย ไม่ช้าไม่เร็วตามสเปคที่สามารถทำงานได้เนาะก็เหมือนกับตอนเนี้ยการรถไฟได้ทำการพัฒนาตัวระบบขนส่งตัวใหม่ก็คือการใช้รถไฟความเร็วสูง เส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนาะกรุงเทพอภิวัตรถึง หนองคายเนาะแต่เฟสนี้เฟสแรกอาจจะอยู่ถึงโคราชเฟสต่อไปคือจะโคราชไปหนองคาย อันนี้ก็ นักศึกษารุ่นนี้ก็น่าจะได้มีโอกาสเข้าร่วมทำงาน ในรถไฟความเร็วสูงเนี่ยพอสมควรเนาะเพราะว่าในห้วงเวลาน่าจะพอดีกันเพราะตอนเนี้ยรถไฟหนองคายถึงโคราชเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ75%แต่ดูก็ไม่เหมือนมีอะไรแต่ถ้า เสาตอม่อเสร็จรางทำเสร็จต่อไปเขาก็ยก ขบวนรถมาวิ่งมาทดสอบวิ่งได้เลยแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือยังไม่ได้ดำเนินการก็คือตัว depot ของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจะมีสองที่ ที่แรกก็จะอยู่ เชียงรากน้อย ปัจจุบันเลยยังเป็นที่รกร้างไอ้ยยังเป็นที่เขาเรียกอะไรนะเป็นที่ว่างเปล่าอยู่ยังไม่ได้เริ่มทำแต่ว่าอาจารย์ไปเห็นในเพจของการรถไฟละเขามีโครงการที่จะทำตรงนั้นแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ก่อนที่อาจารย์ไปอบรมเนาะ ก็ ไปตรงนั้นแหละมันยังเป็นพื้นที่ว่างเปล่าแต่ว่าก็มีแผนที่จะทำโอ้งบลงทุนเยอะเหมือนกันอยู่นะเฉพาะ depot นะครับไม่เกี่ยวกับเส้นทางแล้วก็ขบวนรถเนาะ depot คืออะไรเคยได้ยินไหมครับ